Work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy.
Contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a
หาซื้อ ไอ ดี ราคาถูกฝากขายซื้อขายปลอดภัยมั่นใจดูแลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี สวยราคาไม่แพง ไม่ซื้อไม่ว่าเลือกหากันได้เลยครับ เพจนี้ครบจบที่เดียว เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาบอกนะครับผมในส่วนของการ ปรับค่าพลังของตัวเมสซี่นะครับถ้าใครมีร่างนี้นะครับอยากให้มันโกงนะครับเรียกได้ว่าโกงที่สุดก็ว่าได้นะครับถ้าใครอัพแบบนี้นะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการยิงของเมสซี่นะครับผมสำหรับการอัพแบบนี้นะครับผมอ่าลงเล่นไปหกร้อยยี่สิบห้านัดนะครับผมแล้วก็ยิงประตูไปในสี่ร้อยหกสิบเก้านัดแอสซิสต์ไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ แอสซิสต์นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรจะสุดจัดอะนะอันนี้คือเราจะได้ใช้ค่าพลังของเมสซี่แบบอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับอ่าซึ่งจะบอกว่ามันจะเข้ากับการเล่นของแต่ละคนเนาะนะครับถ้าใครอัพ auto ก็ไม่เป็นไรถือว่าไม่ผิดเหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้นักเตะคนนั้นใช้ประโยชน์อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวนี้มาพูดถึงในส่วนของเมสซี่ร่างนี้นะครับผมถ้าใครมีนะครับอ่าเป็นเมสซี่ร่างอ่า Big Time นะครับผมก็เป็น Big Time Booster นะทุกคนซึ่งร่างนี้นะครับจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับถ้าอัพแบบคลิป channel นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาไขไส้ในไส้ลึกให้ดูนะครับว่าเมสซี่ร่างนี้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่าพลังแต่ละส่วนเนี่ยต้องอัพอะไรยังไงเนาะนะครับโอเคอ่ะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ค่าพลังที่มัน boost นะครับผมอ่ะมาดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของแท็กอ่า attacking awareness นะครับผมนี้ก็จะเป็นเกมรุกนะครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะครับอ่าเกมรุกจะสูงนะครับผมอ่าถ้าอัพแบบนี้นะครับแล้วก็ball control เก้าสิบนะครับอ่า dribbling นะครับผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับซึ่งอันนี้พี่แนวจะอัพให้มันถึงหนึ่งร้อยสองเลยนะครับแล้วก็ tight possession อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็จ่ายบอลอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปกตินะครับที่ให้มันจ่ายบอลแม่นๆนะครับผมอ่าตัว lob lob pass เนี่ยมันจะอยู่ที่เป็นการจ่ายบอลสั้นนะครับผมอ่าก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดนะครับอ่าในส่วนของการจบสกอร์นะครับอันนี้มันจะแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าเราอัพแบบไหนนะครับถ้าอัพแบบ channel เนี่ยจะได้แบบนี้นะครับผมก็คือจบสกอร์อยู่ที่เก้าสิบแปดนั่นเองคือถ้าคุณกดยิงปุ๊บเนี่ยโอกาสที่แบบหันหลังหรือว่าพลิกบอลเพียงจังหวะเดียวเนี่ยก็จะทำให้เมสซี่ร่างนี้จบสกอร์คมมากนะครับถ้าอัพแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็บวกในส่วนของลูก curve นะครับอ่าลูก curve เนี่ยมันจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าเลยนะครับอ่าโอกาสที่ผู้รักษาประตูจะรับบอลของเมสซี่ได้เนี่ยก็คือ ถ้าไม่ใช่ลูกปั่นนะนะนะครับผมอ่าอาจจะเซฟได้บ้างแต่ว่าถ้าเป็นลูกปั่นในระยะที่แบบอันตรายเนี่ยคือแทบจะเซฟไม่ได้เลยนะครับในส่วนของการอัพให้มันจบค่าพลังแบบสูงๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ลูก set piece เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสองครับตั้งเตะก็เอาประมาณหนึ่งนะครับอ่า แต่อันนี้ที่เนี่ยจะเน้นหลักไปที่การยิงประตูแล้วก็ลูกโค้งนั่นเองนะครับผมอ่าเมสซี่ร่างนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของการยิงนะครับอ่ามาดูกันในส่วนของ speed นะครับ speed เนี่ยเป็นยังไงนะครับในส่วนของเมสซี่ speed ร่างนี้ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับ speed ระยะยาวนะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า แปดสิบห้าเนี่ยก็พอกระชากลากเลื้อยได้ ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฉีกกองหลังมากจนเกินไปนะครับอ่าอาจจะตามทันอยู่ในบางจังหวะนะครับแต่ว่าถ้าบางจังหวะไหนที่หลุดจริงๆก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะครับใน speed ที่มีค่าพลังอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับส่วน speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เก้าสิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการออกตัวนะครับสำหรับ speed ต้นของเขานะครับผมอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า ในส่วนของใครที่อัพ speed แบบพิชแนลจะได้ในส่วนของ Kicking Power เนี่ยหนึ่งร้อยสาม นะครับซึ่ง หนึ่งร้อยสาม ตรงนี้เนี่ยมันจะไปบวกกันกับไอการจบสกอร์ของเมสซี่นะครับอ่าซึ่งถ้าอัพแบบนี้เมสซี่จบสกอร์ดียิงแรงนะครับถ้าอัพแบบนี้นะร่างนี้ก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของตรงนี้ไปบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับอ่าจบสกอร์เนี่ยอาจจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด ใช่ไหมลูก curve อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับแต่ว่าการยิงแรงนะครับยิงจากแถวสองแถวไกลเนี่ยอันนี้คือฟวับตะข่ายแน่นอนนะครับผมอ่าเข้าแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ balance เนี่ยอยู่ที่อ่าเก้าสิบ นะครับอ่าในส่วนของ stamina นะครับ stamina เนี่ยมันจะอยู่ที่อ่าแปดสิบเจ็ด นะครับถ้าใครไม่ได้มีโค้ชที่เป็นอินซากินะครับอ่าเพราะว่าอินซากิเนี่ยมันจะ boost ในส่วนของ stamina บวกหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ที่เราใช้เป็นในส่วนของโค้ชที่ มี stamina บวกหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของเขาคนนี้นะครับอินซากินั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าค่าพลังอัพแบบไหนนะครับอ่า ถ้าใครอยากอัพใหม่นะครับผมก็กด reset จะใช้ในส่วนของ จี พี หกแสนนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้อัพหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถอัพได้นะครับผมอ่าอัพแบบนี้นะครับผมในส่วนของการอัพเมสซี่ร่างนี้นะครับในส่วนของอันแรกนะครับพวกจบสกอร์เนี่ยอัพไปให้ถึงสิบนะครับผมอ่าแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยอันนี้ช่วงนี้ไม่ไม่ boost เลยนะนะครับไม่ใช้เลยเนื่องจากว่ามันมัน boost มาให้แล้วมันก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับอ่า ไม่ใช่การเลี้ยงบอลสิเป็น การจ่ายบอลนะครับไอตัวลูกบอลเนี่ยมันเป็นการจ่ายบอลเนาะนะครับอ่าการเลี้ยงบอลเนี่ย boost ไปหกนะครับผมก็คือกดไปที่หกแต้มนะครับผมตรงนี้นะฮะการจบสกอร์สิบนะครับการเลี้ยงบอลเนี่ยพวกเรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ย บวกไปหกนะครับแล้วก็ speed ต้นนะครับ speed ต้นเนี่ยบวกไปเจ็ดนะครับผมก็อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับเมื่อ boost นะครับในส่วนของ พวก speed ปกตินะครับ speed ระยะยาวเนี่ยอันนี้บวกไปสิบสามนะครับตรงนี้จะได้ในส่วนของ kicking power ด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้ก็จะมีบวกอยู่ด้วยกันสี่ค่าพลังแบบนี้นะครับก็จะได้เมสซี่ตันหนึ่งร้อยสี่แบบนี้ไม่ต้องเอาอสวยนะครับแต่ว่าเน้นยิงสวยก็พอในเกมนะครับผมอ่าเมสซี่ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับประโยชน์ของเมสซี่ร่างนี้ที่จะได้ใช้นะครับผมถ้าใครอัพแบบพิชแนลนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ การปั่นโค้งนะครับตีตัดเข้ามาแล้วก็ปั่นโค้ง speed ก็พอใช้ได้นะผมไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสุดมากๆนะครับสุดไม่สุดยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับผมอ่านี่ที่เราเล่นประมาณโอ้โหหลายแมตช์นะครับตัดมาให้ดูเนี่ยอันนี้เป็นการไต่ดิวิชั่นทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ ดี หนึ่ง หรือว่า ดี สอง ณตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเมื่ออัพเมสซี่แบบนี้ผลเนี่ยออกมาประมาณไหนนะครับไปไปดูกันโคตรสุดครับ มาครับมาดูกันที่จังหวะนี้ครับสำหรับผลงานของเมสซี่ครับ นี่ครับโรชิกี้ให้มาแล้วเอโต้จังหวะนี้ครับ แล้วปาดเร็วเลยครับเมสซี่ดูครับการใช้ speed ร่างนี้การอัพแบบนี้โอ้โห เหลือร้ายครับดอกนี้เรียกได้ว่าหลุดเลยนะครับผม แล้วมาใหม่ครับเตโอเฮอร์นันเดสครับให้มาแล้วโรชิกี้ชิงต่อมาจังหวะนี้โรชิกี้ล่าครับแล้วการยืนตำแหน่งของเมสซี่ครับรอจบครับลูกนี้ก็ชิวๆเลยครับ แล้วมาจังหวะนี้ครับพักรอยืนครับแล้วปั่นโค้งๆครับโอ้โห เหลือร้ายครับบอกเลยการนับแบบนี้คุณจะยืนปั่นนอกกรอบก็ได้แบบนี้ครับอยู่ครับอือหือ โกงกว่าชาวบ้านแน่นอนครับการปั่นการยิงเนี่ยบอกเลยว่ามันโคตรแรงนะครับผมแล้วจังหวะนี้ tap in ง่ายๆครับ โอ้โห โคตรสุดอะ แล้วมาจังหวะนี้โรชิกี้ให้มานี่ครับอือหือตามช่องแล้วกดลูกนี้ไม่รอดครับ มากันอีกครั้งหนึ่งครับให้ออกมาเมสซี่จะโยนให้แบบนี้ก็ได้ครับวิ่งไปรับบอลนี่ครับพิงบอลแล้วลากจี้เข้าแบบนี้ก็ได้ครับแล้วกดปั่นครับดูการปั่นของเมสซี่ครับหนีมือสุดๆเลย โอ้โหเรียกได้ว่า สุดจัดอ่ะการอัพปั่นให้เยอะๆนะครับเมสซี่เนี่ยตอบโจทย์ครับแล้วก็ฉีกออกมายิงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้ นี่ครับดูการวิ่งของเมสซี่ครับเป็นหน้าเป้านะครับผมจับเล่นหน้าเป้าแต่ว่าคิ้วจัดเลยนะครับผมนี่ครับการบังบอลอะไรต่างๆคือสุดยอดนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดเลยนี่ครับลูกยิง แล้วจังหวะนี้วิ่งไปรอแล้วนะครับรอ tap in แบบนี้ก็ได้ครับปาดเข้าไปเลยเมสซี่รอจบให้ครับอือ บอกเลยว่าการอัพแบบนี้โคตรจะโกงชาวบ้านนะครับผม <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากได้เมสซี่แบบโกงๆแบบนี้ก็สามารถอัพแบบนี้ได้นะครับยิงซ้ายยิงขวาได้หมดเลยนะครับผมเป็นตัวที่ ยิงดีมากๆนะครับแม้ว่าจะไม่ได้อัพแบบนี้ก็อาจจะดีเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่อยู่ที่ว่าเราเลือกแบบไหนนะครับอ่านี่นอกกรอบนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับผม จบจากที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้นะครับผมนี่ นอกกรอบครับคือได้หักหมุนหักปั่นเนี่ยคือเรียบร้อยแน่นอนนะครับการยิงแบบนิ่มๆนะครับนี่ไม่ต้องเข้าไปนะครับผมไม่ต้องเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับจบหน้าหัวกะโหลกเนี่ยคือใส่สกอร์ได้เลยนะครับผมคือคู่แข่งก็งงอ่ะนะว่าเอ้ยมึงยิงหรือเปล่าหรือมึงยังไม่ได้ยิงอะไรแบบนี้เนี่ยผมอ่าแต่ว่าบอลเนี่ยถึงก้นตาข่ายแล้วนะครับการนับแบบนี้ก็จะเน้นในส่วนของการยิงนะครับอ่าลูกโค้งลูกอะไรต่างๆนะครับอ่าก็จะใช้ในส่วนของการยิงแบบนี้นี่ลูกปั่นโค้งนะครับผมยิงโค้งๆแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับเมสซี่ถ้าแบบนี้นะนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะผมว่าเราอัพมาเนี่ยใช้งานอะไรนะครับผมถ้าเราอัพมาใช้งานยิงมันก็จะ อัดลูกยิงให้เยอะๆนะครับหรือว่าการใช้ลูกโค้งก็อัดลูกโค้งให้เยอะๆนะครับซึ่งสองค่านี้มันรวมอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ speed นะครับแล้วก็ speed ระยะยาวนะมันก็จะอัดในส่วนของ kicking power ให้กับเมสซี่นั่นเองนะครับผมก็ kicking power เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวที่จบสกอร์คมมากๆแล้วก็แรงนั่นเองนะครับเวลายิงเนี่ยบอลแรงบอลสายนั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้อัพหรือว่าใครอัพแล้วก็แก้ค่าพลังแบบนี้ได้นะครับถ้าอยากให้มันโหดสุดจัดอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม